วันนี้พวกเรามาทำการทดลอง physis กันครับผม ผมนายรัชนนท์สุขสวัสดิ์ม ห้าทับสามครับ
ผมนายธนกิจตันตามห้าทับสามครับ
วันนี้นะครับการทดลองของพวกเรานะครับผมก็คือ ทำยังไงให้ไข่ไม่แตกครับผม
ไม่ลืมตากล้องว่ะ
อ๋อ ฟุกครับผม เกิกชัยมั่นมาลา
เกิดใช้มามาลานะฮะ
คนถ่ายนะครับผม ขยับไปหน่อยครับ ขยับไปหน่อย อ่าส่วนอุปกรณ์นะครับก็มีกระดาษ เอ สี่ นะครับ สี่แผ่นนะครับผม แม็กครับผม หนึ่ง
และไข่หนึ่งฟองนะฮะ
ไข่หนึ่งฟองนะครับ เรามา ทำกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับ เราก็ทำมีกระดาษนำกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะครับผมมาชิดติดกัน แล้วก็ทำเป็นรูปกลวยครับทำเป็นรูปกลวย อ่า เป็นรูปกลวยเรียบร้อยนะครับถือไว้ครับหนึ่งอัน แล้วก็มาทำอีกอันหนึ่งนะครับผม ทำเป็นรูปกลวยเหมือนเดิมครับ พอเป็นรูปกลวยแล้วใช่ไหมครับ เราก็นำมา มาเสียบกันครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ แม็กก่อน เราต้องแม็กก่อนครับผม แม็กไม่เข้านะครับ <laughs> เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
มีปัญหาเล็กน้อยนะ
เข้าแล้วครับผม โอเคนะครับ แม็กอันล่างด้วยก็ดีครับ เพื่อให้มันแน่นครับผม อ่า เราก็นำมาอัน เรามาสวมกันนะครับ นำมาสวมกัน แล้วก็แม็กติดกันครับ แล้วเราก็มาแม็กกันตรงนี้นะครับ นำมาสวมกันครับ แล้วก็ แม็กนะครับแม็กให้มันอยู่อย่างนี้แม็กให้มันแน่นนะครับผม
ให้มันแน่นนะฮะ
โอเคครับ เราก็มาทดลอง เราก็เอาไข่นะครับ เข้าไปใส่ในนี้ครับ
เฮียเขาเดิน
เข้าไปใส่ในนี้นะครับ แล้วเราจะโยนให้ทำให้ไข่ไม่แตกกันครับ อย่าพึ่งครับ คนเยอะ ถ้าแตกอายครับ
เดี๋ยวแตก โอเค
อยู่ไว้เอ้ย เห็นไหมครับ ไข่จริงครับ ไม่ใช่ไข่ ไม่ใช่ไข่ต้มนะครับ ครับ ก็สรุปนะครับ ได้ว่า จากรูปทรงของกรวยนะครับ ที่แข็งแรงนะครับผม ก็เมื่อนำไข่ลงไปนะครับ เมื่อโยนขึ้นไปก็จะตกลงมาโดยถูกแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ดึงลงมา และจะตกลงมาอย่างสมดุลนะครับ และก้นกรวยนั้นก็จะแทกกับพื้นนะครับ ถือได้ว่ากรวยนั้นลดแรงกระแทกให้กับแกนไข่นั่นเองนะครับผม
หลักการลดแรงกระแทกนะครับ เราสามารถนำไปออกแบบตัวถังรถยนต์นะครับโดยเฉพาะด้านหน้านะครับ เพื่อลดแรงกระแทกระหว่างเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับกลุ่มของผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ครับ